สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายชี้ชัดทางช่อง โวยวายทีวี YouTube หรือว่า YouTube ก็ โวยวายทีวี TikTok นี้ก็ โวยวายทีวี ครับเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ สถานการณ์บ้านเมืองเราเนี่ยโดยเฉพาะประเทศที่ชายแดนติดกันรั้วกั้นติดกันเนี่ยนะครับ คนที่อยู่ใกล้กันก็ เรียกว่าเป็นญาติพี่น้องกันก็มีลูกพี่ลูกน้องญาติพี่น้องเผ่าพันธุ์เดียวกันพงพันธุ์เดียวกันแต่ติดที่อาณาเขต นั่นคือประเทศเขมร นี่คือประเทศไทย ทีนี้อะไรฮะ การบริหารประเทศเนี่ยนะครับถูกใส่ร้ายป้ายสีว่าขายชาติ พรรคนี้ขายชาตินายกคนนี้ขายชาติตระกูลนี้ขายชาติ พอกันหรือยัง วันนี้พอกันหรือยัง กับคำว่าขายชาติ จะรู้ตัวตนหรือยังว่าคนที่ขายชาติที่แท้จริงคือใคร จะรู้ตัวตนหรือยังว่าคนที่ไม่ยอมให้ประเทศไทยเดินหน้าถอยหลัง อย่างเดียวเนี่ย คือใคร รู้แล้วใช่ไหมครับถ้าใครไม่รู้ผมจะบอกอีกทีหนึ่งครับ กลุ่มคนที่ไม่ให้ประเทศไทยเดินหน้าคือคือกลุ่มอีลิท หนึ่งในนั้นมีใครครับ กลุ่มที่เอาประโยชน์ส่วนตัว ผมชี้ไปเลยครับพรรคภูมิใจไทยพรรคสีน้ำเงินนี่แหละครับ กลุ่มประเทศที่เขาเฝ้ามองจับตามองเขารู้ว่า บ้านเมืองเราทำอะไร เขารู้ด้วยว่าไอ้เจ็ดตัวนี้มีใครบ้างเจ็ดตัวคือใครครับเจ็ดตัวสแกมเมอร์ของประเทศไทยและเจ้าของบ่อนที่ อยู่ริมตะเข็บชายแดน คือใคร วันนี้พอจะรู้ตัวนะฮะ พอจะรู้ไหมครับ มีคนเขาถามมาว่าใช่คุณอนุทินหรือไม่ ผมตอบไม่ได้ เขาถามว่าคุณอนุทินเนี่ย เกี่ยวพันกับแก๊งสแกมเมอร์ไหม เพราะมีข่าวว่าบริษัทสแกมเมอร์ใหญ่ๆเนี่ยไปตั้งอยู่ใน ตึกของชิโนไทยด้วย คนเขากล่าวหาแต่ผมไม่ทราบ ต้องรอทางเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ให้ชี้ชัดออกมาแต่ต่างประเทศเขาพร้อมที่จะเปิดชื่อครับ แต่ประเทศไทย ได้ข่าวว่าคุณอนุทินเนี่ยไปเจรจาอยู่ เจรจาให้เปิดหรือไม่ขอร้องไม่ให้เปิดหรือหรือไม่ใช่หรือเปล่าไม่รู้ คนเขาก็มองว่าไอ้บ่อนตามตะเข็บชายแดนเขมรกัมพูชาเนี่ยนะครับ มันเกี่ยวพันกับคุณเนวินหรือไม่ เกี่ยวพันกับลูกชายคุณเนวินหรือไม่เกี่ยวพันตระกูลของชิดชอบหรือไม่ผมไม่รู้ไม่ทราบ ผมก็รอเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเปิดอยู่ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนถ้าทราบก็บอกด้วย แต่เท่าที่ผมไปทำข่าวไปรู้มาเนี่ยนะครับ ชาวบ้านเขาบอกรู้แต่พูดไม่ได้กลัวตุย ผมก็เลยถามบอกกลัวตุยกลัวเรื่องอะไรครับก็ความจริงอย่างเงี้ย ก็รู้อยู่ครับ เขาบอกมันมีคนหนึ่งอยู่ในพรรคสีน้ำเงินนี่แหละแต่ไม่รู้เป็นใคร ทำไม Entertainment Complex ของพรรคไทยรักไทยจนมาถึงเพื่อไทยนี่นะครับ ทักษิณชินวัตร ถึงทำ Entertainment Complex ไม่ได้ ถูกใส่ร้ายป้ายสีว่า Entertainment Complex เนี่ย จะมอมเมาประชาชนลูกหลานจะติดกันงอมแงม ทั้งที่ความเป็นจริงคืออะไรครับ Entertainment Complex เขาต้องรู้ต้องทราบที่มาของเงินเงินต้องไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านบาทฝากอยู่ในบัญชีนอนนิ่งๆและก็มีรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำเป็นกิจจลักษณะถึงจะเข้าไป entertain ตรงนั้นได้ แต่สำหรับบ่อนที่อยู่ตามขอบชายแดนนี่ครับ ของไอ้พวกกลุ่มสีน้ำเงินเขาบอกอย่างเงี้ยกลุ่มสีน้ำเงินไหนคุณพูดดีๆนะผมบอก พรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าบอกไม่รู้ คุณอนุทินรู้ไหมเป็นนายก เขาบอกก็ไม่รู้ คุณเนวินรู้ไหมก็ไม่รู้ และมีนายทหารด้วยเอานายทหารไหนนายทหารที่ยึดอำนาจมา ก็มีหุ้นส่วนในนี้ด้วยเอ๊ะถ้าพูดอย่างนี้มันเกี่ยวพันกับพวกยึดอำนาจใครครับก็สมัยคุณประยุทธ์อะสิคุณประวิตรอะสิ ใช่หรือเปล่าเขาบอก ไม่รู้ ผมก็เลยไม่รู้อีกครับท่านผู้ชมครับพ่อแม่พี่น้องถ้าทราบบอกกันด้วยนะ เอาละครับวันนี้นะ เราจะพูดตรงนี้ ไอ้เรื่องบ่อนนี่แหละ เรื่องประโยชน์ผลประโยชน์นะครับที่จะมาซื้อเสียงข้างหน้านี่ครับ สู้กัน สามสี่ หมื่นล้านนะ รับเงินไว้เถอะครับแต่อย่าเลือกมัน เขามีบทเพลงอยู่ว่ารับเงินหมากาเพื่อไทย และดูนโยบายว่าพรรคไหนทำให้ได้ดี ทีนี้วันนี้ที่เกิดมาตั้งนานนี่นะครับจะพูดถึงอะไรครับ วีรบุรุษ ในยุคของนายกแพทองธารชินวัตร